One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีข่าวเรื่องการไฟฟ้าที่จะมาแจ้งให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยค่ะ การไฟฟ้าประกาศให้เลื่อนชำระบิลค่าไฟ รอบเดือนเมษายนหกสามออกไปก่อน ถือเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงอย่างมากสำหรับค่าไฟ ที่หลายๆคนกังวลว่าทำไมถึงแพงจังจะเอาเงินจากไหนมาจ่าย วันนี้เรามีคำตอบจากการไฟฟ้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เพจ Korat Next Step ได้โพสต์ข้อความระบุว่า รอจ่ายเดือนหน้า การไฟฟ้า ประกาศให้เลื่อนชำระบิลค่าไฟรอบเดือนเมษายน หกสาม ออกไปก่อน รอปรับปรุงข้อมูลลงระบบเพื่อคำนวณอัตราใหม่ ตามมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล โดยให้รอจ่ายในเดือนพฤษภาคม ประมาณช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบห้า พฤษภาคม โดยยังใช้ไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีการตัดไฟ เฉพาะประเภทบ้านอยู่อาศัยเท่านั้น สำหรับบ้านที่จ่ายแล้วจะได้รับคืนเป็นส่วนลดค่าไฟในเดือนถัดไป ยังไม่ต้องจ่ายใครจ่ายไปแล้วจะให้เป็นส่วนลดในเดือนถัดไป อัตราค่าไฟฟ้าใหม่ตามมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลมีดังนี้ บ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้มิเตอร์ ห้า แอมป์ ใช้ไฟฟ้าฟรี เฉพาะประเภท หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ และ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า มีระบุในบิลที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน บ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้มิเตอร์ สิบห้า แอมป์ขึ้นไป หรือประเภท หนึ่งหนึ่งสองสี่ และ หนึ่งหนึ่งสองห้า มีระบุในบิลคิดตามอัตราดังนี้ หนึ่ง หากใช้ไฟฟ้ารายเดือนน้อยกว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม ให้จ่ายค่าไฟฟ้าตามหน่วยการใช้ไฟฟ้าจริงในเดือนนั้นๆ สอง หากใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม แต่ไม่ถึง แปดร้อย หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม สาม หากใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม และมากกว่า แปดร้อย หน่วย แต่ไม่ถึง สามพัน หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม บวกจ่ายส่วนที่ใช้เกินจากหน่วยที่ใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น บิลเดือนกุมภาพันธ์ใช้ หนึ่งร้อย หน่วย บิลเดือนเมษาใช้ สามร้อย หน่วย ต้องจ่ายส่วนต่างค่าไฟที่ สองร้อย หน่วยในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากอัตราปกติ สี่ หากใช้ไฟฟ้ารายเดือนมากกว่าหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม และมากกว่า สามพัน หน่วย ให้จ่ายค่าไฟฟ้าเท่ากับหน่วยการใช้ไฟฟ้าของเดือนกุมภาพันธ์ หกสาม บวกจ่ายส่วนที่ใช้เกินจากหน่วยที่ใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ในอัตรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น บิลเดือนกุมภาพันธ์ใช้ หนึ่งร้อย หน่วย บิลเดือนเมษาใช้ สามร้อย หน่วย ต้องจ่ายส่วนต่างค่าไฟ สองร้อย หน่วย ในราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากอัตราปกติ สำหรับใครที่จ่ายไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนต่างจะเอาไปเป็นส่วนลดในรอบบิลถัดไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Mm. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to.